วันนี้ครับ พี่ตูนพาชิมนะ เมนูไก่อบฟางฮะ จะไหม้หรือจะไม่สุก หรือจะอร่อยพอดี ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังกลบ ดินข้างปิ๊บฮะ เหลือฟางฮะเหลือฟางเหลืออีกมุมหนึ่งเหลืออีกมุมหนึ่ง เก็บงานให้เรียบร้อยนะ นะฮะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่กำลังมาหาฟางฮะ หนึ่งก้อนพอดี เหมือนจะวางไว้ ตอนแรกก็ใส่พอประมาณ
ต้องใช้มันก่อน
อันที่สองใส่ทั้งก้อนนะ
ไม่เรื่องตรงไหน
มา ทำการใส่ฟางฮะ ใส่ไม่ต้องเยอะฮะพอดีพอดี อ่า รู้สึกว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะตอนนี้เพราะว่าไม่มีหลังคา อ่าคิดถึงมาแล้วนะ ลมมาแล้ว บางๆฮะรอบแรกบางๆ เนียนๆกันเข้าไปครับค่อยๆประกบเข้าไป สไตล์บ้านๆนะสไตล์ชิวๆตากฝนกันไป นะฮะตอนนี้กำลัง มือ มือจุดฮะวางเพลิง นะครับขีดทั้งสี่ด้านนะฮะ ไฟกำลังลุกไหม้ ฝนดินดินบรรยากาศโคตรดีอ่ะ อ่าดูผลงานครับ อากาศกำลังดีฮะฝนรินริน
ที่หัวลงไปดิ
อ่า
ใส่นิดเดียวนี่
เริ่มทำการก้อนที่สองฮะ
ไม่ก่อนที่สองดิ
ครึ่งก้อนที่สอง
คือคือก็คือก่อนดี
ใจเย็นนะเรียบๆเรื่อย
เดี๋ยวถามไปได้ได้เอาเอาผม
ๆมือใหม่ฮะทำฮะจังหวะนี้ ค่อยๆเติมเข้าไปฮะแต่ไม่ต้องเติมเยอะนะเพราะว่ามันจะไหม้ก่อนสุกฮะ
ไอ้ที่ให้มันห่างข้างหลังอยู่ นั่นน่ะพี่ครั้งเดียวไม่หลุด
โอ้โหกรบแบบโหดๆเลยนะจังหวะนี้ไม่มีอากาศเข้าแม้แต่นิดเดียว
ผมดีอยู่ล่ะ
นี่ฮะมาด้วยหลักการนะทำไมถึงถึงถึงเอาไว้ข้างบนนะ
เอาไว้ข้างบนนะครับ มันจะไม่สุกข้างบนเขาเดี๋ยวข้างเทิงจะไม่สุก เดี๋ยวเปิดออกมาแดงคือครับ
อ่า เป็นสูตรของทางร้านนะฮะ
อย่าให้มันไฟให้มันไฟมันถ่ายยังถึงไม่ได้
เน้นบนเน้นบน
ถึงยังสุก
หลักการมาเกินร้อยฮะ
ครับผม จะตัวหลังใช้ก่อน ข้างข้างข้างเออ ไม่ได้เติมไม่ได้เติมได้นะแต่ล้างกัน
อ่าโอ้ใส่เยอะแซ่บเยอะครับในวันนี้เสียบตูนะ เดี๋ยวซอยมะนาวเลยกัน
ไม่ได้คือ
ซอยมะนาวเลย ฮะขาวๆไม่ใช่น้ำตาลนะฮะผงชูรสล้วนๆฮะผงนัวผงนัว น้ำปลาบีบลงไปฮะ มะนาวฮะ
เข้มข้น
อืมตัวเข้มข้นฮะ อืมตอนนี้เริ่มจะเข้มข้นแล้วฮะตอนนี้
เข้มข้น
ดูสเต็ปการ ซอยมะนาวฮะ
มันเทียบเลยโอ้
ถ้ามีเลือดน่าจะเชือนมากเลย อืมตอนจากเขียงมีความชำนาญสูง
บีบบีบบีบ
บีบฮะบีบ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  สเต็ปการบีบฮะ
แต่ยังจะมีกินแปลกๆอะไรวะไก่วะ
เอาผ่าไหม
เอ้าน้ำซุปผาเนี่ยนะ คือจะเคยทานดิ ดูจะบอยกันดู หอมจังเลย ลงไป ไม่มากูกูได้กินว่ะ กูไปหาเห็ด กูเมียเงินกูอยู่บ้านกูกินเลยดีว่ะ กูกินมันก็ดีว่ะ
เป็นอย่างนั้น
ไอ้พี่ดูอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยตูน
มาดิครับนอน
ว้าย ว้าย